สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้ว ช่วงนี้ฝุ่นหนามากทุกคนต้องรักษาสุขภาพนะครับเนี่ยผมมาถึงที่สนามคลอง5วันนี้แบบมีแต่ฝุ่นควันนึกว่าหมอกอากาศเย็นเปล่าฝุ่นทั้งนั้นครับคือวันนี้เขามีงานของพวกแบบ275เขาวิ่งแต่ว่ามีเปิดรุ่นพิเศษโดยเลเก้อ่างทองเรานั่นเองนะครับแล้วเรื่องของเรื่องพี่แอมเรามารุ่นที่เปิดรู้สึกจะเป็นรุ่น265ก็คือจะเป็นรุ่นที่แบบว่าใช้ยาง265วันนั้นโทรคุยกับเลเก้เลเก้บอกว่าอยากที่จะ มีรุ่นการแข่งขันให้กับแบบรถบ้านอะไรเงี้ยที่ใช้ยางแค่265ทำการแข่งขันที่ไม่ใช่แบบว่าโอ้โหเวทใหญ่ต้องใช้ยาง275วิ่งอะไรเงี้ยก็เป็นเปิดอีกรุ่นนึงเผื่อที่อนาคตจะมีรถแบบ รถแต่งซิ่งธรรมดาเนี่ยมาร่วมสนุกได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองก็เลยเห็นพี่แอมมา ก็เลยมาสนามซะหน่อยนะครับต้นปีไม่ได้มาสนามตั้งแต่ช่วง Souped Up ก็แวะมานิดนึงมาดู คุณปู่ซ่าซะหน่อยครับวันนี้มาแล้วลูกพี่ผม จะเท่ไปไหนเนี่ย มี R30 แข่งแล้วก็มี R30 ใช้งานด้วย ลูกพี่ผมเนี่ย สุดยอดจริงๆ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่เจอเลย
เออ
คนไรเท่ขนาดเนี้ยมี 30เป็นรถใช้งานแล้วก็มีรถแข่งอีกอะโอ้โห
โอ้โห โอ้โหไม่ขนาดนั้น วายเฉย
ตายแล้ว
ขาดแบงค์เหงาเลยไม่ไปญี่ปุ่นโหย
เนี่ยไปไม่รอน้องไง
อันนี้เฉพาะกิจ
อ๋อเฉพาะกิจเหรอ
เจกลากไป
เห็นน้องแอมมาก็เลยแบบอยากได้ยินเสียงปู่ปู่ไม่ได้แข่งเลยครับไม่ได้ขับเลยด้วยพี่แอมบอกตั้งแต่มีลูกเขาก็แทบจะไม่ได้สตาร์ทด้วยซ้ำแล้วตอนนี้ก็มีปัญหาปรับเบิ้งปรับบูทอะไรเงี้ยแล้วก็อีกคันหนึ่งก็เป็นคันที่ตอนนั้นเราไปลุยมาเลกับพี่แอมนั่นเองครับคุณปู่เราก็เคยรีวิวไปเมื่อหลายปีแล้วแกก็ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่ม รถเริ่มทยอยมาแล้วครับ ใกล้ถึงเวลาแล้ว ตอนนี้เห็นเซฟิโลที่มาหลายๆลำ ให้อารมณ์เหมือนสมัยรถซิ่งสมัยก่อนเลยอะแบบสมัยหลังถนนสมัยก่อนอะรถทรงประมาณเนี้ย อันนี้เลเก้เขาตั้งใจเป็นแบบนั้นอยู่แล้วแล้วหวังว่ารถจะเยอะนะ ดูแล้วรถทรงสวยๆหลายคันเลย อ๋อแอบเราเอารถลงแล้ว ไม่ได้เจอ ปู่นาน ก็จอดนี่เห็นไหมฝรั่งให้ความสนใจเดี๋ยว
สวัสดีพี่
วิ่งได้แค่โลบูทอ่ะก็ไม่รู้ทำไงก็ไม่เป็นไรมันร่วมงานน้องแหม
ได้เหรอ เกินคาด ตอนแรกนี่กะสัก
ขาซิ่งเล่นไอเรียด้วยกัน
ไม่คือตอนแรกกะสัก สี่คันกันเท่
เอ้ยโธ่
เยี่ยม
มึงจัดเยอะอยู่แล้วมึงเอ่ยคำเดียวมาอยู่แล้ว
คือ ทำมาเป็น10เลย เฮ้ยโอเค
สนุกงานแรก
มันเหมือนแบบเป็นนี่เลยพี่มันเหมือนว่า
รีรันนะ
ผมอะอยากได้ที่เขาคนรักรถอะผมมั่นใจนะถ้างานทั่วไปพี่แอมแม่งไม่มาแน่เพราะคือเราไม่ได้ว่างานอื่นไม่ดี
ใช่
แต่รถพวกเนี้ยมันวิ่งแข่งได้ขับเล่นได้มันโชว์ได้แต่ถ้าเป็นอารมณ์แบบรถแบบสัตว์ประหลาดอ่ะ มันคงไม่มีใครเอารถนี้มาตัดอ่ะนึกออกป่ะใช่ผมก็เลยจับเป็นรุ่น265รถบ้านขึ้นมาแล้วก็อย่างวันเนี้ยครั้งแรกถือว่ากระแสตอบรับดีนะก็จะมีครั้งต่อไปเรื่อยๆใช่ใช่ใช่
ส่งรถหลังถนนทั้งนั้นเลยเนี่ย
ใช่ใช่ มันดีอ่ะแบบโอ้ยรถสวยเต็มเลยเว้ยอย่างเงี้ย
นี่จริงๆถ้าไม่ใช่งานแบบถ้าไม่ใช่งานรุ่นน้องนี่ไม่ได้ออกมาเลยนะไม่ได้ว่างานอื่นไม่ดีนะ
เปล่าเลี้ยงลูก
แต่คือแบบ เลี้ยงลูกลูกเล็กด้วยแล้วบอกเลยเก้บอกเฮ้ยพี่ลูกเล็กนะแต่ไม่เป็นไรถ้าเกิดมึงจัดกูมา
เลี้ยงลูก
รับปากในญี่ปุ่นเนี่ย
เริ่มแล้วพี่แอมเอารถมาจอดข้างในแล้วครับนี่ก็คือ R30 นะครับคุณปู่ของพี่แอมเครื่อง RB 26 เป็น RB 26 R34 พันมาครับได้กลับมาวิ่งวันนี้ก็เลย มาสนามกันสักหน่อยครับมาดูพี่แอมว่าวิ่งเป็นยังไงครับได้เบอร์แล้วปลุกกระแส265
เรา ใช่เราไม่เน้นเราไม่เน้นเข้ารอบเราเน้นเข้าร่วม
<laughs> เรียกว่ามายืดเส้นยืดสายอะ
ต้องเรามานวดรถ ปกตินวดทุกครั้งก็เผาบ้างอะไรบ้าง งวดนี้ เดี๋ยวก็รู้
เลเก้เอาคันนี้มา ส่วนใหญ่รถรุ่นที่เลเก้จัดก็จะเป็นแบบ feel แบบ Cefiro 200 อารมณ์ประมาณนี้หลังถนน เขาเข้าประชุมนักแข่งก่อนที่จะวิ่งนะครับเดินดูตามพิษเล็กๆน้อยๆครับวันนี้เขาก็จะมี275ด้วยแล้วก็265 275ไม่แน่ใจมีแข่งกี่รุ่นเนาะใครได้เห็นทรงประมาณนี้ นี่เป็นไงคันนี้เคซิด้าเครื่อง K ครับ K ขับหลัง เดี๋ยวรอดูคันนี้วิ่งดีกว่า เคยเห็นอยู่นานแล้วแต่ไม่เคยเห็นเขาวิ่งครับคันนี้โหดเดี๋ยวเพิ่งไม่ได้เห็นแบบ J เป็นโบคู่นานแล้ว นี่น่าจะรุ่นแบบ275ครับจากทองรักสนุกเกอร์ครับพวกนี้275หมดแล้วครับจอดรอ มาทานฟาร์มมาด้วยครับ มา275เหมือนกันคันนี้เป็นคนละคันกับที่แข่งซูเปอร์สวัสดีครับ รถสวยๆเพียบเลยประธานฟาร์มเขาก็มาลงพวก265อะไรพวกนี้ด้วยแล้วก็ไอ้คันที่วิ่ง275ตอนแรกเห็นน้องเขาบอกว่าพ่อจะเอาลงในซูบ้าแล้วแต่ไม่ทันก็เลยแบบมาลงงานนี้มาแล้วเดี๋ยวให้ซ้อมก่อนมั้งเดี๋ยวรอดูอแอมซ้อมก่อน ซ้อมก่อน เปิดได้ซ้อมกัน โอ้โหรถแบบ street เพียบเลย น่าดูน่าดูให้แบบ feel เซฟิโลหลังถนนสมัยก่อนนะ เราก็เพิ่งรู้ว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ได้จัด275มานานแล้วนะปีแล้วทั้งปีเลย ตั้งแต่พี่ทอนเสียมั้งแล้วก็มีแค่แบบพวกตามงานใหญ่ๆ นี่เป็นน่าจะเป็นแบบว่ารายการแรกที่ได้รวมมาวิ่งเขากำลังดูอยู่ว่าถ้าแบบรถยังมีวิ่งเยอะอยู่ก็อาจจะมีอีกอะไรประมาณนี้แต่ว่า265ไม่เคยจัดเลยเลเก้ก็เลยอยากจัดให้มันมีเนี่ยรถทรงพี่แอมอ่ะรถแบบทรงหลังถนน นี่ก็เริ่มซ้อมแล้วเดี๋ยวดูความ บรรยากาศตอนซ้อมแล้วกันได้ซ้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูอแอมวิ่งก่อน นี่ น้องก็มาแล้วประธานฟาร์ม
อ้าว เสียงไม่ค่อยดีเลยว่ะ
เดี๋ยวดูอแอมคันนี้ไม่ได้วิ่งนานเสียงรถเบื่อๆด้วย รถเป็น10อยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าเพลาขาดไปแล้ว2ครับ อาริโต้ก็เพลาขาด ตอนนี้เรารออแอมเขาวนกลับมาอยู่ เมื่อกี้เสียงไม่ดีตั้งแต่ตอน burn แล้ว เห็นอแอมส่ายหัวอยู่ <laughs> ไม่รู้เป็นไรแล้วเนี่ย กลับมาได้หรือเปล่าไม่รู้
ยางใหม่กิฟเลยนิ่มเลย
นี่เบลอจอดนานไม่หน่อยดิ
น่าจะดอดนาน จริงๆล้างหัวเทียมมาแล้วแต่มันมีหัวนึงอ่ะด้วยเป็น E85 แล้วคราวนี้ขันปุ๊บมันจะหนืดก็เลยไม่กล้าถอดมากลัวเกลียวมันรูด
อ๋อ
ก็คือล้าง5หัวอีกหัวนึงไม่ได้ล้างเพราะ กลัวเกลียวมันติดอ่ะ
จอดนาน
จอดนานแล้วสนิมน่าจะกินที่หัวเทียน
เนี่ยพี่แอมทำผมกลัวไปด้วยเลยเนี่ย
สงสัยต้องเข้าไปหาหมอแล้ว77
E85 จอดนาน
จอดนานเลยเนี่ยระวังเนี่ยจอดนานหลายปีแล้วไม่เคยล้างเลย
โอ้โห นี่พี่จอดกี่เดือนแล้วเนี่ย
หูยก็ตั้งแต่มีลูกก็ไม่ได้
โอ้
เนี่ย4 เดือนกว่ากับ5 เดือน
สตาร์ทได้ไหม
ไม่ตา
ไม่สตาร์ทด้วย
เพิ่งสตาร์ทก็ก่อนมาก็มาล้างหัวเทียนเนี่ยแล้วก็มานี่เลยให้พี่ล้างให้
ผมก็ว่าพอ burn แล้วเสียงพี่ไม่ดีแล้ว
แล้วเขาออนเน้นมาร่วมสนุก
ตอนแรกนึกว่าไปดับอยู่ปลายเส้นแล้วเนี่ย
ไม่ดับ
อ๋อ
คือพอเวลาวิ่งเบาๆมันไม่เบอร์แต่พอเวลารอบสูงมัน
ปรืนอ๋อว้าจบซะแล้ว
ใช่ นั่นแหละสไตล์เราอยู่แล้ว รถมันมาขี่เล่น
แต่ดีไม่ใช่เป็นเพลาฮะ
ว่าไม่เผาแล้วไม่เผาแล้วอย่างเงี้ยโอเคสรุปอย่างนี้น่าจะโอเคว่ะ
อันนั้นแม่งหนึบไปอะ
อันนั้นนึกไป มันกินของรถมันดัน5กว่ากับตัน6อ่ะ
ตอนแรกพี่ตอง8
ตอง8 อันนี้เป็น RE 71R
อันนี้เปลี่ยนเป็น พี่แอมกลับบ้านเร็ว รถจอดนานครับ เบลอตอนแรกแกก็บอกแล้วแหละว่าเหมือนเอาหัวเทียนมาเช็คแต่มันมีหัวเทียนอันนึงอ่ะมันเป็นสนิมพี่แอมแกก็เลยไม่กล้าเอาออก น่า เริ่มกลัวแล้ว E85 บางทีแบบไม่ได้สตาร์ทไม่ได้วิ่งเงี้ยมันชอบเป็นวันนั้นพี่ม่วงก็พูดอยู่เราก็เลยสตาร์ท เลื่อนรถอยู่ เลเก้ไปเลยไม่รู้ ส่วนใหญ่รถจอดกันนาน เริ่มงองแง ส่วนใหญ่จะเพลาขาดครับนี่เพลาขาดไป2อลิโต้ของประธานฟาร์ม เลเก้น่าจะพังเล็กน้อยครับน่าซ่อมแล้วก็วิ่งกันต่อแข่งแล้วครับ อแอมเราไปซะแล้ว265น่าจะมีเกือบ10 คันอยู่นะ เกิดอะไรขึ้นสำหรับเลเก้
แป๊บเนี่ยตัวดีเลยอะ
มาแล้ว รันสอง เหมือนวิ่งกันแค่สองคันนะปะที่เหลือไม่พร้อม สรุปเขาตัดไอ้นี่เลยครับ battle เลย แต่หลายคันก็ไม่พร้อมมาแล้วครับ battle เลยครับ BM วันนี้วิ่งดีอยู่นะ11 11ต้นเลยนะ นี่น่าจะ battle ตัด4นี่คัน หนีจากกลาเดนวันเนี่ยเข้านะครับ นี่น่าจะรุ่นเดียวกับพี่ตั้มนะเคซิด้าที่เราตอนแรกเคยแบบก่อนจะซื้อซินเวีย เห็นพี่ตั้มขาย อยากจะเอามา drift เนี่ยตอนนั้นนะแต่ว่าเราเลือกมาเป็น S15 แทน คันนี้เป็นเครื่อง K ด้วย เวลาดีอยู่นะครับ11อยู่11กลางๆนะถ้าจำไม่ผิดเมื่อกี้ คันนี้โหดมากอะเวลาก็เวลาดีมากด้วยครับ E36 คันนี้เพิ่งมาเห็นตอนแรกฟังเสียงแล้วผมก็ว่าแล้วมันเหมือนเสียงเกียร์ออโต้ ใช่จริงด้วยครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ครับ เอาเรื่อง วิ่งดีจัดเลยครับ ตอนนี้กลายเป็นว่า body แปลกได้มาวิ่งทั้งสองคันเลยครับ ได้เข้ามา สร้างความตื่นเต้นสนุกดีครับ ถ้ารถเยอะกว่านี้นะ วันนี้รถแบบอาจจะน้อยไปแล้วหลาย ๆ คันก็พอจอดนาน ก็เลยงองแงกันเล็กน้อย นี่รถของเลเก้ครับ ไม่รู้วิ่งต่ออีกหรือเปล่า เมื่อกี้ก็วิ่งอยู่11ปลายๆอยู่นะ หรือไม่ก็งองแง ตัวตั้งตัวตีครับงานนี้ตอนแรกเขารอคันสุดท้ายครับ อ๋อ คัน จากพี่อูพี่อั๋นวัดเพียนี่เองครับมาครับ แข่ง battle นะครับคู่แรก ไม่ได้ feel battle แบบนี้นานแล้ว คู่ต่อไปครับนี่ ระหว่างเครื่อง K กับเครื่อง J ครับ เซฟิโลแดง เดี๋ยวต่อไปคัน E36 มั้ง เกียร์ออโต้ เพราะว่าคู่นี้ชนะไปชิงที่1เลยนะครับ อ้าวเรียบร้อย BM เข้าไปครับ นี่เลเก้มาวิ่ง เลเก้ต้องกับใครเอ่ยอ๋อก่อนเข้าชิงมั้ง เลเก้วิ่งกับคันนี้ก่อนแล้วใครชนะก็จะเข้าชิงครับ กลับมาแล้วเข้าชิง กลับเข้ามาเช็ครถนะครับ ผู้ชิงของรายการ streetmetal 265 เลเก้อ่างทองชิงกับ E36 คันนี้ครับ
มาถึงคู่ชิงอันดับที่หนึ่งครับชิมี่ คู่ชิงอันดับที่หนึ่ง
เรียบร้อยครับจบแล้ว
รุ่นต่อไปครับ
265เลเก้เหมือนยก
275 นี่ฮะเลเก้วนกลับมา
ยาวเลย รถได้จะมีปัญหา จบไปแล้วครับคันนี้36ได้ที่1ไปในรุ่น 265 ครับ
ขอบคุณครับ ในรุ่น275ครับปีครับ มีรถไป
มาแล้ว275
275ครับเราจะวิ่งในรุ่น
ไปรุ่น275คลาสบี
100เพื่อนๆที่มาดูก็สามารถมาเอารถตัวเองมาลง
เมื่อกี้เครื่องกระจุยครับของโอเลี้ยงมั้ง ไปตั้งแต่200 เมตรนะครับก็น่าจะเคลียร์ track ไม่ทันเขาก็เลยเดี๋ยววิ่ง track เดียวแล้วก็เอาเวลา qualify ดีสุด ชนะไปก็น่าจะอีกแป๊บเดียวก็น่าจะจบแล้วแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับบ้านก็ดูนั้นก็ดูยันเลิกแล้วกันนี่ run 2แล้วนะครับ
เหลือเวลา5 นาทีครับเพื่อเรียกรถเข้ามา
จริงๆจะมีรุ่น midnight นะกลางคืนแต่ว่าดูแล้ว track แตกอย่างนี้น่าจะไม่มีแล้วครับ เรียบร้อยครับ จบแล้ว วันนี้ก็เป็นคลิปเบาๆ สนุกๆครับ เห็นพี่แอมมาเราก็เลยมาถ่ายจอยๆ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน มันต้นปีมันเงียบเหงาอย่างนี้แหละ แต่ก็พอรถมันไม่มาวิ่งกันมันก็เงียบเหงาหน่อย วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอตัวกลับบ้านก่อน แต่ประเด็นคือ พอเราจะกลับบ้านนะ มี S14 S14 หน้าหมูใครมาจอดยั่วอยู่ตรงนี้ <laughs> หล่อด้วย จอดอยู่ข้างยาริสเลย